สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายในญัตติหัวข้อน้ำท่วมภาคเหนือนะคะ ถึงประเด็นความสอดคล้องความมีประสิทธิภาพและความต่อเนื่องของโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำปิง วัง ยม น่าน ของสทนช.หรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ ดิฉันได้รับทราบข้อมูลจากหน่วยงานท้องถิ่นเมื่อปลายปี หกห้า ที่ผ่านมานะคะ หน่วยงานต่างๆของท้องถิ่นได้เข้าร่วมประชุม ผังน้ำนะคะ โดยเฉพาะลุ่มผังน้ำลุ่มน้ำปิง ในโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำปิง วังยมน่าน ร่วมกับทางสทนช.สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าได้รับเสียงสะท้อนมาจากหน่วยงานท้องถิ่นที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม น้ำขัง น้ำรอการระบายในพื้นที่ต่างๆซึ่งพวกเขาได้มีความกังวลเกี่ยวกับบางยุทธศาสตร์ในแผนแม่บทฉบับนี้ค่ะ เนื้อหาในที่ประชุมกล่าวว่ามีการเขียนกำหนดรหัสโซนพื้นที่ โดยดิฉันจะพูดถึงสองโซนที่สำคัญนะคะ โซนแรกพื้นที่ทางน้ำหลากริมน้ำ ดิฉันหนูว่าประชาชนก็ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด เพราะว่าทางสทนช.เนี่ยได้วิเคราะห์จากลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะการเกิดน้ำท่วม ระดับน้ำท่วม แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดอุทกภัย แต่ว่าโซนที่สองนะคะ โซนที่เรียกว่าพื้นที่ทางน้ำหลากเพื่อระบายน้ำ ในส่วนนี้ในพื้นที่ที่ดิฉันรับผิดชอบ ไล่ตั้งแต่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตำบลท่าศาลา ตำบลหนองป่าคั่ง ตำบลวัดเกต ตำบลหนองหอย อำเภอสารภีทุกตำบลอีก สิบสอง ตำบล รวมไปถึงอำเภอสันกำแพง ตำบลแช่ช้าง ตำบลบวกค้าง ตำบลสันกลาง ส่วนนี้ดิฉันและหน่วยงานท้องถิ่น ไม่ได้มีความติดใจแต่อย่างใด หากพื้นที่ของตนจะต้องรับน้ำ รับมวลน้ำเพื่อส่งต่อ ไปยังพื้นที่อื่นๆที่ใกล้เคียง ตามหลักน้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ พื้นที่ไหนที่อยู่สูงกว่า ก็ย่อมต้องการระบายน้ำในพื้นที่ของตนออก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ของตน แต่ว่าในแต่ละพื้นที่ก็ไม่ได้มีใครอยากจะรับมวลน้ำมหาศาลนี้ เว้นแต่ในภาคพื้นที่ที่มีเกษตรกรรมค่ะ หน่วยงานท้องถิ่นต้องเพิ่มภาระงาน เพิ่มภาระกำลังคน ต้องระดมทุกทรัพยากรที่มี เพื่อช่วยระบายมวลน้ำเหล่านี้ออกไป ทั้งๆที่ในแต่ละท้องถิ่น ทั้งตัวเทศบาล อบต.รวมไปถึงอบจ.มีศักยภาพในการจัดการมวลน้ำเหล่านี้ไม่เท่ากัน พอสทนช.แบ่งโซนแล้ว ก็ได้ทำข้อเสนอแนะให้มีการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ผังน้ำตามรหัสโซน โดยระบุว่าถ้าเป็นพื้นที่ทางน้ำหลากเพื่อระบายน้ำเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเป็นพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรม ชนบทและปศุสัตว์ อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม ชุมชน แล้วก็อื่นๆบางประการ แต่ในข้อเสนอแนะของการใช้พื้นที่ในอนาคตไว้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยความเป็นจริงของพื้นที่ ไม่ได้เป็นไปตามที่ระบุ เพราะพื้นที่ที่ดิฉันได้กล่าวไปเบื้องต้น แทบจะเป็นพื้นที่เมืองแทบจะทั้งหมด พื้นที่ของดิฉันในปัจจุบันเป็นพื้นที่จัดสรรเพื่อการอยู่อาศัยและอุตสาหกรรมค่ะ แน่นอนว่าพื้นที่เหล่านี้เมื่อได้รับมวลน้ำมหาศาลย่อมเกิดความเสียหายต่อประชาชน เป็นวงกว้างและเป็นมูลค่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ค่ะ หรือแม้แต่หากท่านจะระบุว่า ให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม แล้วพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกรไม่ได้มีความสำคัญหรอคะ ทำไมพื้นที่เกษตรกรรมถึงจะต้องแบกรับภาระมวลน้ำ ขังไว้ในพื้นที่ของตน ดิฉันจึง อยากจะให้มีการทบทวนแผนแม่บทของส่วนมาตรการที่ชัดเจนและสนับสนุนเพื่อให้พื้นที่รับน้ำเหล่านี้เป็นพื้นที่รับน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถจัดการได้ตามตรงตามวัตถุประสงค์ โดยไม่เพิ่มภาระให้กับท้องถิ่นมากเกินศักยภาพ หากแผนแม่บทนี้ของสทนช.มีผลบังคับใช้จริงๆค่ะ นอกจากแผนแม่บทของโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำปิงวังยมน่าน ดิฉันขอพูดถึงในพื้นที่จริง ที่ท่วมจริง อย่างในพื้นที่ปัญหาน้ำล้นตลิ่ง ของลำน้ำปิงค่ะ พนังกั้นน้ำปิงบางจุดไม่ได้มาตรฐาน ทำอย่างไรจึงเราคนเชียงใหม่ถึงจะมีพนังกั้นแม่น้ำที่ได้มาตรฐานมีความคงทนถาวร สามารถประคองป้องกันเป็นปราการแรกระหว่างน้ำกับชุมชน ยกตัวอย่างจุดต้นน้ำฝายพญาคำ ตำบลวัดเกต อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ ชาวเชียงใหม่ด้านทางด้านตะวันออกของแม่น้ำปิงจะทราบดี หากพูดถึง ร้านลาบบังเกอร์ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อร้านนะคะ บังเกอร์คือที่หลบภัยค่ะ แต่ว่าถ้าแตกเมื่อไหร่ น้ำมวลมหาศาลนั้นก็จะกองไปอยู่ที่ภาคประชาชน จุดนี้เนี่ยพังและได้ทำเป็นพนังกันน้ำชั่วคราวมีกระสอบทรายกั้นแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับจุด พี หนึ่ง สถานีสะพานนวรัตน์นะคะที่เป็นจุดที่บอกระดับน้ำ ไล่ลงมาไปยังจุดพนังกั้นน้ำตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีซึ่งชาวบ้านจะเรียกจุดฝายตรงนี้ว่าจุดฟันหลอต่อให้ระดับน้ำปิงจะไม่ ต่อให้ระดับน้ำปิงรวมเนี่ยจะไม่สูงแต่ในเมื่อมันไม่มีฟันมวลน้ำมันก็ทะลักเข้าโจมตีตำบลท่าวังตาลตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีอยู่ดี ดังนั้นดิฉันจึงอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานกรมกระทรวงทุกฝ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันหารือแก้ไขที่ต้นเหตุและสร้างพนังกั้นน้ำปิงตลอดแนวที่ได้มาตรฐานตลอดจนการวางแผนเมื่อน้ำมาแล้วไม่มีทางระบายออก เราจะระบายน้ำ ที่ผิดพลาดนี้ออกไปได้ยังไงฝากท่านประธานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ